สบายดีป่าลุงวันนี้มาพบกับน้องน้ำขิงอีกแล้ววันนี้จะมาเฮ็ดข้าวให้น้องป้อนข้าวน้อง
มีหยังแหน่
ต้องกินน้ำกัน มีผักมีแครอทมีซี
อีหยังอีก
มีเนี่ยปันมีของกินน้องมีถั่วมีเนี่ยปัน
<laughs> โอเค จะเป็นงามเนาะเอื่อยกันแล้วเนาะ ปากแรงคูคลิปเลยเว้ยเอื่อยเอ้ย
มาตักใส่ตักเนี้ยก่อน
ตักผักใส่ก่อน เป็นอยู่บ่วะ
ตักแครอท
ตักใส่เบิดหั่นแหละตักใส่รวมๆกันโลดตักใส่ เป็นอยู่บ่
เป็น
อยากเฮ็ดก็ต้องเฮ็ดอันนี้ให้เป็นได้ อยากป้อนข้าวน้องพี่น้องมื้อนี้โอ๊ย
บ้า
เอามา
อาการเป็นบ้าเหรอ
เอามาให้ตักใส่ดีๆโอ้ยเบิ่งแม่ตักให้ โอ้ยหมอคิงเห็นบ่ ตอนตับน้องเหี้ยเลย แต่บ่ใส่ได้บ่ใส่เอี้ยๆวางไว้หั่นปอกไข่ปอกไข่
ผ้าปิดหน้าสีแดงเหรอ
จักแล้วเฮ้ย อันเด อยู่อันนั้นนี่ เอาแต่ไข่เลี้ยงเด้อให้น้องเด้อไข่เอ้าโมคิงเอาอีก
เลย
มีความจุกอีหยังเด้มื้อนี้หัวแต่เช้าพุ่นเอาปอกปอก เอาข้าวใส่เฮ็ดของกินให้คนหน่อยก็พี่น้องเนาะ มื้อนี้น้องน้ำขิงจะเฮ็ด
คอยใส่เอง
เฮ็ดก็บ่เป็นโอ้โอเคโอเคเอา
โอ้ ใส่เข้ามาไปเลย
อาหารเพิ่นคนน้อยแต่ละมื้อเนาะแม่น้ำขิงก็จะเฮ็ดไว้จังซี่แหละพี่น้อง มีผักมีอันนั้นตับแล้วก็มีซี้นเนาะซี้นไก่ บางมื้อก็ซี้นหมูมีบรอกโคลี มีแครอทแล้วก็ไข่เดืองเอ้าเป็นอีหยังกินได้ไว้ ถูกมกถูกใจอีหยังอันนี้ เอาไข่ขาวไข่เดืองให้น้องไข่ขาวจะป้าไว้กินเองอู้อู้โธ เอาได้เฮ้ย บ่แซ่บดอกของน้องมื้อนี้ฮะ เอา อ่ะพ่อเอาไข่เหลืองค่ะป้าไข่ขาวลูกป้าไว้กินเองเอาแต่ไข่เหลือง โอ้ยป้าน่ะบ่อยากเฮ็ดนะเฮ็ดก็บ่เป็น
เห็ดเป็น
เอาเฮ็ดเป็นก็เฮ็ดเอา
มา
เอาใส่นมมันนี่ใส่นม
ใส่นุ่ม
เทใส่เบิดหั่น ใส่เป็นนมกล่องเอาพี่น้องเพราะนมแม่บ่อยากหลายปานใดนะ เฮ็ดเบิด อย่าพาเบิ่งเติมอันนี้ก็น้อยนึงมันอยาก โอ้ยฮ้อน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  เอาเนี่ยปั๊บ เอาเนี่ยอันนั้นปิด โอ้โปรตีนนี่เหียอยู่ในนี่เบิดนี่ ตับกับอันนี้ มาเบิ่งแม่ เออเอากดอีกวันหนึง ปั่นให้มันละเอียด เรียบร้อยพี่น้องนี่ เขาฮะ ปั่นละเอียดละเอียดโพดละเออขวดลงมันเบิดละเด้อ โอ้ของน้องจะกินเป็นข้าวอันนั้นนะพี่น้องข้าวอิหยังก็ซีรีแดกโจ๊กบ่เขาเอิ้นเนาะแม่น เพราะว่า
รถแบบกล้วย
เคยอันนั้น เคยนึ่งข้าวสวยให้กินนะพี่น้องเนาะข้าวสวยแล้วก็มาบดเพิ่นบ่มัก น้องบ่ค่อยกินเนาะ โดยโอ้ยคนถากินนี่ดิ เด้อสบายดีป่าลูกเนี่ยแพงสบายดีป่าลูก
แม่
สบายดีป่าลูก
ว่าจะ
เบิดบ่สบายดีป่าลูกเนี่ยโอ้ยคนถากินนะพวกเนี้ยคนถากิน เพิ่นเพิ่นเรียดิรอบๆบ่
ไปเอาหน้ากัน
อันน่ะไม่น้องบ่ วายคนถากินว่ะนี่ เอาไผสิมาควบอันนั้นแม่ เลยมาม่ำบ่หิวบ่ ฮะให้ไผป้อนมื้อนี้ให้เอื้อยหรือให้แม่ ฮะ มื้อนี้สิให้แม่หรือให้เอื้อยป้อน โอ้ยเพิ่นอยากไหลกล่องพี่น้อง นี่โดยแป๊บเดียว นี่เขาพี่น้อง
มา
เคยนึ่งเขาแบบว่า
น้ำมาแล้ ว
นึ่งข้าวสวยแล้วก็เอาป้อนหั้นนะพี่น้องมาบดใส่พวกเครื่องจังซี่แหละใส่ตับใส่ไข่ใส่นี่บ่กินเนาะพี่น้องกินก็กินน้อยเดียวกันเขาอันนี้ค่ะกินได้นี่ ไปน้ำเย็นหรือน้ำยังล่ะเอาให้น้องนะ
น้ำอุ่น
น้ำอุ่นบ่โอเคมาพี่ มา
ละ
มาพี่มาโอ้ยไปไปไปมาเด้อมัมมัมเด้อไฟสีมัมเด้อ
ละ
มัมมัมมา มาไปไปไปมัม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  เออเอย เจ้าบ่ระวังโดดน้อง ความอีแล้วไฟแล้วยกหนึ่งพี่น้องเอ้ย โอ้โกยเอา
เปียกวัด
เอาเขาเออไปเอาไหมไปเอาไหม โอ้ยพี่น้อง เอาผ้ามาเช็ดก่อน ไพ่บาเหตุเหรอ มันหิวแห้งบ่ เอาผ้ามาเช็ดให้น้องก่อนไป เอาผ้ามาเช็ดนี่แล้วก็ตักน้ำให้น้องไหมดูก็ไปเปลี่ยนทรง เอามันเปียกอ่ะเอาผ้ามา เนี่ยผ้าสีขาวเช็ดโต๊ะนี่ก็ได้ละคนหูเอ้ยนี่ ไพ่เห็ดนะ ลาไพ่เห็ดล่ะ ฮะ
น้อง
น้องบ่เออ บ่หายน้องบ่น้องเห็ดจะเปียกฮะ
ว่า ว่า
เป็นยังคือบ่หายน้อง
น้องยังน้อย
น้องยังน้อย น้องเฮ็ดก็บ่หายน้องน้องยังน้อยโอเควางไว้หันก็ได้เดี๋ยวแม่เฮ็ดปะนะ โอ้มันโผดเฮ้ยอีหน่อหน่อยนี่มั่งโผกเลยอีหน่อหน่อยนี่ป้าไปกินอยู่เนาะ โอ๊ย <laughs> เด้อกินข้าวนำกันเด้อเอามาไว้มัมมัม มัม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  มัมมัมจังสันแต่ว่าเฮ้ย
เอาน้ำ
กะย่านมันอันนั้นมันอยากเดียวอยู่เอาให้น้องคำนึง ไม่ไหวน้องมันหิวแหงผู้เดียวปากรวบๆอยู่ เปื่อนขวดมันหิวแหงโอ้ยอารมณ์ในปากน้องในที่เปื่อนได้ปากมุมได้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย คนนี่ก็อยากป้อนป้อนบ่เป็นก็อยากป้อนเว้ย คนหิวก็หิวอยู่คนสิอยากป้อนก็อยากป้อนค่ะ <laughs> ตั้งเอา โอ้ยบ่ได้กินดอกลูกข่อยมื้อนี้ ไปเอา สองเทื่อความละจอกพี่น้องเอ้ย เอา แซ่บบ่แม่ แซ่บบ่โอ้ยสะน้ำมุมดีกวดอันในปากน้องน้ำลูกเด้อ กวดมันสะอาดฮะไปอีกอ่ะ
โอ้ย
โอ้ เบิ่งอ่ะ เบิ่งแม่ป้อนให้เบิ่งเอ้านี่
มามามา
น้องมันก็บ่อยากนิ่งนะมามัมลูกมัม
เอ
มัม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  เอาไปจะได้มามือนี่ เอาไป มัมมัม นั่งดันรถมันไหวดอกมั้ง ดี มัมมัมเอ้ยคิงผู้ป้อนซะกับมุบเบิดหนามุบเบิดเสือโอ้ อ่ะ มัมลูกมัมมัม กินดีดีเด้อพี่น้องจะนับเขาอันนี้เนี่ยเนาะเพิ่นกินเก่ง คันเป็นข้าวสวยหนึ่งบดใส่ให้มันเพิ่นบ่กินปานใดลองเฮ็ดให้เพิ่นกินเด้อ
แม่กับป้อนเขาเนาะอย่างเงี้ยเนาะ
นี่ฮะเบิดเด้อพี่น้องอันนี้ สิถ่ายไก่ได้ติ ยะเอ สิถ่ายไก่ได้ที่มันสิเห็นหน้ามุมน้อง หน้ามันมุมได้ขี้เดียด <laughs> หน้ามันงามโพด
นายย่ำพูด จำนี่บ้า
โอ้แต่ก็เบิ่งมุมเอาติว่ามันงามบ่
มึงย่ำย่ำย่ำ
เอาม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 าโดยมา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 
ที่คอยที่คอย
ยังอีกล่ะ
ที่คอย
ที่ผู้นั้นผู้นี้น้องได้สิบ่อิ่มจักเทื่อเจ้าหำป้อนเนี่ยนี่คือบ่เข้าใจบ่ล่ะ
ฮะ พี่
ป้อนน้องเนี่ยนี่เข้าใจบ่ลูก
เลย มาท่าแม่ต้องเคียง เออ
อะมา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 
มาที่แหละ
มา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 
กำลังถ่ายคลิปอยู่ ตรงนี้ย่างมันผิดดิ
มามา มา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  มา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  อ่ะ ถือดีๆถือดีๆ
เออ เลย
เป็นถ้วยกระเบิดแต่พี่น้องตอนแรกกินอีกตอนเพลกินหมากไหม
แม่เขาอยากป้าน้ำ
จะอยากป้อนบ่ ป้อนเนี่ยนี่เด้อคือแม่บอกนี่เด้อ
เลย
น้องมันหิวแห้งเบิ่งตีนี่เอ้า
อ่ะ
ลอง
อ่ะ
ฮู้ เอา
ผ่าเด้อ
อ่านมึงมันอยากแห้งนะนี่มึงมันอยากแห้งนะนี่ จะก็นั่งย่องๆขึ้นก็ได้คันต่ำกว่ารถก็ได้ เดี๋ยวแม่จับรถน้องใหม่อยู่ โอ้พี่น้องเอ้ยพูดพูดอ้าวซ้ำสิขึ้นมาหอดปาก
นี่
มัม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 บอกน้อง
มัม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 
คันแม่บ่บางอีดาก็เฮ็ดให้น้องเนี่ยนี่โดกเด้อ
เลย
ป้อนน้องเนี่ยนี่คู่มือ
มัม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 
เอาอันนั้นผักมาซอยเอาตับมาซอยเอาซีนมาซอยน้อยๆแล้วก็ต้มให้น้อง
มัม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  อุ้ยเอามาหากูได้แต่ละแหละให้อยู่หมองอาบน้ำมัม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 
เอามามัมลูก
มัม
แน่เมาแต่แน่
มัมมัม มัม
มาเบิ่งแม่ป้อนเองน้องเองมา
มัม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 
เอามามัมหนูมามัม ได้เอ้ย มามัมมามัม ได้เอ้ยได้แล้วบ่พาจุ่มน้องลูก พี่น้องเบิดเกี่ยงนี่กินเก่งเก่งกันกินกับอันนี้เนาะ
เลือด
ไข่บดใส่ข้าวแล้วก็ใส่ตับข้าวก็ต้อง เป็นข้าวซีดีแดกโจ๊กเนาะพี่น้อง เพิ่นจังกินกันข้าวสวยเพิ่นบ่กินได้ ว้ายอุ้ยคือหน้ามุบเธออันนี้ <laughs> มุบหมดเสือเลยคิงปอ ว้าย
อ้าว
เกี่ยงแซะ โอ้ย อีหยังอะนะเอามากระเปื้อนมามา
เอามา ดี
มามาได้ได้ลูกได้แล้วได้แล้ว
แม่
ใจ
น่าจะว่าห้ามกินข้าวกับยังพี่เอาก่อนยังไงพี่เรา
ใจ
กินข้าวกับ
เออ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 อีหยังล่ะ เออเอออุ้ยตื่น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 
นี่ โมแมนนี่
ตื่นตื่นตื่น
กินข้าว
ตื่นวะเอ้ยวะ ตื่นวะแบบฮะ
บ่มีพันดวงไม่เลิกยังบุกบุก
เบิ่งอีหยังในปากค่ะเบิ่ง ตอนยังเบิ่ง ตอนตับ <laughs> ตอนตับว่าละเอียด มาเอาไม่เอาออกให้มามาสิติดคอมา เบิ่ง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 พูดมุบเบิดผม เลยแพงอดเอาลูกอดเอามีแห้งมีแห้งเนาะเย็นมีแห้งลูก เย็นมีแห้งหลายมุกเบิดเถือเบิดแพ้เอ้ยอากาศหนาวหนาวพี่น้องเนาะ ลมเป็นลม กินข้าวแล้วก็กล่อมกันเนาะเนาะ วันเสาร์วันอาทิตย์กะเบิ่งน้องบ่ล่ะ ฮะ วันจันทร์ฮอดวันศุกร์เฮ็ดหยัง
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน สินอนอยู่บ่กะว่าน้องสิดับอยู่บ่ ฮะ กล่อมนี่สินอนอยู่บ่อยากกล่อมนี่ฮะ บ่ส่งแม่ว่า <laughs> อยากกล่อมน้องเนาะอันนั้นคอยกลัวได้อลูกคอยกลัวได้
ตัวต่ำได้เลย
อยากกล่อมน้องนอนเองพี่น้องเอ้ยแต่ก็บ่ฮู้ว่าสิดับหรือบ่
ต่ำจังได้ ถ้าต่ำแต่ว่ามันเป็นเหลี่ยมแบบ
เทิงกล่อมเทิงหยอก คอยลูกคอยคอยคอย
คอยเหียง
คอยแล้วเว้ยย่านอู่ขาดคือมื้อนะ <laughs> อู่ขาดเทื่อหนึ่ง <laughs> หึมลง ว่า
วันนี้คอย ถามมันดูขาคนกันแล่นมาเล่นงานนี่ดูแล
โธ่สิทันบ่ล่ะ
ทัน
ฮะ
ทัน
เด้อปานนั้นบ่วะ
ทันไปดูหันเล่นเหรอ มันไปดูหันเล่น
เบิ่งน้องดีดีพี่น้องเอ้ยเวลาอันนั้นแดงมาหรือว่าเช้ามาตื่นนอน คอยกลัวยังว่าเฮ้ยเห็นบ่ล่ะคันได้ย่องแล้วก็ไปทางข้างโลด แบบว่าเพิ่นเบิ่ง นี่เบิ่งได้หยอกน้องดีดีบ่ยอมปาน้องแล้วเวลาแม่นึ่งข้าวเฮ็ดกินจั่งซี้ เมี้ยนเรือนเมี้ยนชานเพิ่นก็เบิ่งน้องอยู่กับน้องได้เนาะ บ่ล่ะรักน้องบ่ ฮะ รักส่ำใด รักส่ำใดรักน้อง
เอา ให้ฟังก่อนนี้
ก้อนเมฆ <laughs> แนวใดก้อนเมฆ
มัน เป็นไง
ฮะ
มันเป็นแบบโอ๊ยเคยหักตำยุ่น
ส่ำยนต์ เคยเห็นแต่ซะบ่ยนต์
ยุ่นอยู่ดึงว่าตอนน้อยๆตอนน้อยๆตอนอยู่บ้านดังๆยุ่นต่ำแต่ว่าต่ำ
อยู่ไส บ่
จนเห็นตัด มันจนง่าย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 
เห็นอยู่ไส
ง่าย ฮะ
เห็นอยู่ไส
อยู่บ้านต่างๆมีเพื่อน
โอ้ มันเฮ็ดหยังอยู่ยนต์
มันบินเด่น
มันบินเด่น <laughs> มันบินเด่นอยู่ไสอยู่เทิงฟ้าพู้ <laughs> เจ้าก็เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
เขาบอกอะไรจังได้เขากันน้ำเขาตั้งผ้าอันนี้บอกว่ายุ่นยุ่นไงยุ่นไงมันต่ำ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 
บ่ เออ ก็คิดว่าแล่นนำก้นมันโยนโยนก็ว่าซี้ติ แล้วก็แล่นนำกดมาโยนโยนโยนเอาคอยแน่แต่ก็บ่
เอาอย่าง
คือ เอาให้มันลงมาหับแต่ว่า
ลงหับไปไหน
ไปเที่ยวเวียงจันทน์บ่หรือไปไสแหละ
ก็ยังไปลอยน้ำทะเล
อยากไปลอยน้ำทะเลเคยเห็นซะบ่ทะเลจะว่าอยากไปลอยน้ำทะเล
เคยเป็นอยู่ไทยตอนนั้นน่ะไปลอยน้ำเด่น
ไผวะ
เคยดิ
แม่เกิดมายังบ่เคยเห็นทะเลจะไปเห็นตอนใดเดียวนี้ บ่แม่นเห็นในช่อง
ตอนอยู่ไทย
แม่ว่าเห็นในช่องหั้นติบ่ว่าเห็นในช่อง YouTube แม่นบ่ เห็นในช่อง YouTube ไผ
จาก YouTube คนไทย
โอ้ <laughs> ก็เลยอยากไป
เคยไปได้เบี่ยงจานนะ
เอ
แต่เปิดปีนี่แอดแอดอยู่
อ บ่ ไอ้นบเคยไปเวียงจันทน์ได้น้ำขิงเด้
ไปหาคุณลุงสี
ขิงบ่เคยซ้ำ บ่เคยไปไสน้ำขิงนี่อยู่แต่เรือน
เคยอยากไปลอยน้ำทะเลเวียง เปียง เบียง เบียงต่างประเทศ
<laughs> เว้าไปเด้อโตบ่มีสิทธิ์ไปไสดอก คือสิได้ออก
มี
ไปหยังคือว่ามี
มัน ม่วน
<laughs> เว้าไปเด้อแด้อ่ะปิดคลิปแหน่ปิดคลิปแหน่เอาแม่กล่อมน้องนอนนะกล่อมน้องนอนเนี่ยมันหลับอีต้นเนาะ
อ่ะ สบายดี ป่าลูกเหมือนยังมาบอกกันหน่อยนะคิง
ปิดคลิปบ่แม่นเปิดคลิป <laughs> เอาปิดคลิปเว้าแนวใด
อ่ะ กะสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนเอ้ยกะสำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนเด้อบ๊ายบาย
ขอบคุณจ้าน้ำตีงามๆ
ขอบคุณจ้า
เบิ่งติคนน้อยบ่ส่งสินอนดอกตาบักใหญ่นึงเอื้อยกล่อมมาแม่กล่อมเอง
ก็กำเอง
อย่ากล่อมเองอีกโอ้ยสินอนบ่น้อมื้อนี้น้อเอากล้วยอื้อๆน้ำตีใส่กล่อมน้องเนี่ยอะไร
ฮะ
อื้อน้ำแต่บ่
อือ
อันนั้นเบ่งขี้ <laughs> พอกัน EP หน้าพี่น้องเนาะ EP นี้ก็บ่มีหยังหลาย บ๊ายบาย